ว่าฟ้ามาตอนนี้มัน
เอาเงาผู้ใดเมื่อกี้แป๊บๆเดี๋ยวเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
ไหน
มันลงไหมสิบห้าสามสี่ผุนลงซากของเฮา
โอ้ยมันหัวตะลกมันหัวตะลก เจ็บหลายถึงหัวเจ้ายังไง
นำเฮาเลยบ่เรื่องไหน
แม่แม่แม่
อยู่บางไหนน้ำเบาแหล่เบาแหล่บางมากอะเนื้อเนื้อตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปหาเจ้าแบบนึง
ดาวนึงดาวนึงมองนี่มองน้ำเบาแหล่ ดาวสองดาวสองเบาแหล่
สวยสวย บ้านของ
Double kill.
ใส่เอ็มหกศูนย์ใส่วนเด้อ
ของอยู่นี่
ได้ปะได้ปะ
ดาวดาวบางห้านี่ดาว เบิดบ้าเบิดบ้า
รอมันดาวเสือ
มีอีกบ้าตีนเจ้า มีหรอไป ไปได้หัน ของมันคอยของหน่อยของหน่อย
ของหน่อยเล่นบอแซ่บ มีพี่มีใต้ตีนนี่ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
สวย
Quadra kill.
เอา แตกเลยเอายัง มันยิงผู้ใดบุ้งมันอ่ะ เอา <laughs> งงบักบักบักนั่นก็สิงงคือกูกูก็งง เฮ้ยสักภูเขา
พบศัตรูแล้ว
ทั้งภูเขาทั้งภูเขาเห็นนะทั้งภูเขาทั้งภูเขา
เดี๋ยวคอยดีกันนึงพูดอ่ะ
ทั้งภูได้บอกเสาไฟแถวแถวเสาไฟตรงกลาง
เห็นละเห็นละ
เก็บเก็บหลังเสาไฟเก็บ ได้ปะได้ปะ
เอาเจ็บจังไหนคือว่าตายคอยยิ่งเข้าไปร้อยกว่าเพิ่น มันเปียกไปทางพุ่นเราเปียกไปทางพุ่นแล้ว
อ้าวคือสิบ่ตายวะบักฮะนี่
เอาก็มาตายเอามาตายอีกแล้ว
โอ้ยถูมันก็ถึกแท้
เอาไปแย่แหละเจ้าเจ้ามาได้เลยบ่ อ้าถูก
เฮ้ยบ่ต้องใช้พาสปอร์ตดอก
ถ้าเขาว่าไปพักไปอยู่จักอาทิตย์นึงนะแบบเที่ยว
ของอยู่นี่
เที่ยวคักๆนะ
เขาป้าเขาดง
เอส วี ดี มีไฟเล่นบ่
ฮะ
เอส วี ดี อ่ะ
สวยไหม อยากได้จะแนวดีดหรือมีแนวดีดปะ
โอ้จักตีบ่
แม่งนี่แดงจึ้งครึ่งเลย
เอามันชัวร์จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
คิวไฟบ่กดลาดเลยเด้
ในบ้านแอลในบ้านแอล
ดาวดาวสวย
ตามไปไง
นี่นี่ใต้ตีนบางบ้านไม่เนี่ยมันยิงสวนขึ้นมาเมื่อกี้
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยไอ้โมเมนต์ยิงใช่ไหนยิงไกลๆข่อยตกใจเบิด ไหนๆเข้าแล้วเข้าแล้วกูเบา
ในบ้านในบ้านแอล เฮ้ยอุ่นไปฮะอุ่นมึงปวดอ่ะเฮ้ยมึงมึงรู้บังไฟแสนบ่บักปอบนี่
เตียหมดตี หมดตีหมดตี
ตีแล้วบ่
หืม
หมดแล้วหมดหมดหมด
เมิดบ่
เออ
แล้วหมด
หมดไหมเจอบ้างไฟแสนไหมล่ะเออ
สวย เจะตกลงไปโบกกันเด้อเจ้าเฝ้าขึ้นเด้อลงโบกกัน
เออ
เครื่องดีดครับเครื่องดีด
ใส่ใส่เครื่องดี
ของอยู่นี่
ปวดสวาวะ เออเจอบังไฟแสนบ่มึง
น่า
ย่า
เออ
น่าน่าแต่ว่าเดี๋ยวมันมาโบกมันสิมีอีก
พบศัตรูแล้ว
ขอบนขบวนขบวนขบวน
วะ ดาวดาว
บ้านไม้บางนี้มีบ้านไม้
สวย
พบศัตรูแล้ว
บางนี้มี หลังบ้านไม้หลังบ้านไม้ นี่นี่หลังบ้านไม้เนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เขาแทงก่อนเขาแทงก่อนนี่หลังนี่จะสัว
ไอ้ดอกว่าไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
ไปใส่ละไปใส่ละ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ดอกไอ้ดอก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บหลายเจ็บหลาย
เลือดละสอง
ดาว
สวย
เออบักฮาเนี่ยวัสวาว่าแม่มึงไงวะ มีบ่เออใส่ซ้ำนี่ละ
โอชิโนะ
แมนยูคืออยู่แมนยู
เฮ้ยใครลาวะ
แต่ว่าขันขันเปลี่ยนห้องกับกระตึงคือกัน
ไอ้ไอ้แม่มโดนลาวะเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แล้วมันน่ะเปิดล่าเฮา
หันละเจ้าหันละโดนลา
อ๋อเปิดเปิดลาบมันคือไต่อ๋ออ๋อมันอยู่ไหนกันเนี่ยนี่
นั่นดิ นั่นดิพูด
ฝุ่นมันไปแล้วฝุ่นเหมือนมันหนีแล้ววะมันมามันมา
อ๋ออยู่บ้านโรงเรียนนั่นดิ
มันขับรถมา
อ๋อเกือบตายเกือบตายเอา
ลงรถแล้ว
เอาดาวเอาแนวไหน
ขับรถบ่มี
เอา
ดาวนะบ่รู้ชุบเจ้าของได้ปะ
มันอยู่ใส่วัตลานี่
เอามันอยู่
หลาย
เอามันดีดมา
จังไหนของมันมามัน
มันดีดมา
เอามันดีดกลับขึ้น
มันเกิด
เอา
อ๋อมันอยู่บนฟ้าบนฟ้าฟ้าบนฟ้า
มันดีดกลับขึ้นนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวบักค่านี่เอาเอา
เอาเอา เอาเฮ็ดเฮ็ด เฮ้ยมันโป้บ่นี่ไอ้ไปกด
เอาไปถือว่า
มันโป้บ่นี่
มันชุบมูมันเราเราอันวงวงอันไหนมันขึ้นใกล้เฮามันสิขึ้นแม่น
มันเพิ่งลงอ่ะ
Unstoppable!
มันชุบมูมันแล้ววงมันมันใกล้มันก็เลยเด้งแม่น
แม่นบ่
มันเมนอยู่บ่ไอ้เขาบ่ไว้ใจมันบ่
แม่นมันชุบมู วงวงไหนใกล้มันก็สิขึ้นปั๊บปั๊บจังซี่แหม ถึงป้ายหรือเปล่า
อยู่ตู้บ้านตู้มั้งไอ้ บ้านตู้มั้งเขาว่ามัน
คอยได้ยินอยู่ทั้งไป
โอ้ยแมวแมว
เตียงเตียงเตียง เตียงครับเตียง
เห็นปะ
บ้านตู้บ้านตู้ไอ้บ้านตู้
อีห้าเนี่ยมันดิ มันเปิดล่างเขาอ่ะ
สวยเห็นจุนอยู่
มันโดนมันโดนมันโดน
มันโดดลงไหนนะ บ้าแหล่เลยบ้าแหล่
โดดบ้านแล้วโดดบ้านแล้ว
เอาเจ็บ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 
มันอยู่ในบ้านป่ะ
บออยู่หลังบ้าน
ต้นไม้ต้นไม้อยู่หลังบ้านเนี่ยครับ
อยู่กับเบาแล้วเบาแล้ว
เฮ้ยกูล่วงใช่ปะ
เบาแล้วได้ทำการปากคาบเมื่อกี้
ต้องมีดบุหลวงได้จะได้วะ ไว้
Rampage!
ต้องมีดบุหลวงได้จะได้วะ
เบาแล้วปากคาบเอายังเหลือแกงมัน
ล่ามันหนีนู่นล่ะล่ามันหนีอ่ะเหรียญหลายบ้านล่ามันเลย
ตามไปเลยเดี๋ยวเก็บแน่ที่ลงไปเก็บของ
เยอะครับสองพัน
พี่พี่พี่มันอยู่ทางพี่อ่ะพี่
เอา
เอามันสิลาเอามันก็ดีดไปกลับไปกลับมาวะล่ะแนวล่า
คุณครับ
ไปเอามันรถทัวร์ไปไปล่ามันไปล่ามันสักมัน
อ๋อไอ้แม่ม เจ้าคือโดนลาดูแท้ล่ะ
มันมามันมาแล้ว
อยู่เนื้อนี่เนื้อนี่บอกกี่โปมเนี่ย
ดาวดาวดาว ดาวแล้วบอกบอกขึ้นล้านดาวแล้ว อีกทางนึงอยู่เปียข้างหลังเลย
อ๋อ นี่เองมันปืนกู
เอาคือเด้งกลับไปกลับมาจังสิวะ
นั่นแหละคอยงงอยู่นี่
บอกมันอยู่คนละหมองถ้าบางนี่ตายมันก็สีเด้งไป
มันบักบ่
อ๋อมันต้องมันต้องให้เหมือนตีเล่นว่ามันจะสิเศร้าล่ะ
อีกบักนึง แม่น มันต้องเบิร์ตีมันต้องเบิร์ตีมันซีตัวไง
เฮ้ยหลังมาหลังมาครับ
หลังดาวหลังดาวหนึ่ง
เออขับรถ
เนี่ยเออ
พบศัตรูแล้ว
มาหยังบักห่านี่
รถสว่าเบิร์ดแล้วนี่เบิร์ดตีแล้ว
กดลากดลานี่กูเบา
Hitless mission accepted.
เออนี่
สวยสีมันอยู่พี่ มาแม่ไก่
ไป
โอ้ได้ได้ได้มันแลลงพุ่นมันแลลงคอยแล้วพุ่น
ดาวดาวดาว
ลงควายเส
คอยนี่นี่ไหม
Head there.
โอ้มันมันลงบ้านก็มีเด้อลงบ้านก็มี
อ๋อ ในบ้านในบ้านนี่ในบ้านนี่
พบศัตรูแล้ว
เอาเอาจะยิงมาได้ เห็นขามันอยู่ได้แต่ยิงมาได้
โอ้ โอ้ย
เอ้า
โดนมันจวดไหม
Thanks.
เขาได้สิแตก
โอ้โดนมันจวดนัดเดียวปะ
ว่าแหลกกูตาข้าไปแล้วบ้าแหลก
ไปหลามันโดนมันหลาขึ้นเลยโอ้
แนวไหนเอา
ฝั่งนี้ก็มีครับ
พบศัตรูแล้ว
คุณครับ แล้วเป็นลงโซ่บางนี่ก่อน
เดี๋ยวมันหายกันซะนี่มันหายกัน
ยิงไหน
บักปอบ
เหลือแต่บักละสองตัวในโรงเรียนละ
แจ้งมันนะสูดักกับมันเนี่ยเปียงแจ้งฮะนะ ปวดเลย ก็ปวดเลยฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
คานมา
ได้ชุบได้
คานมาคานมาเล่นเล่นเล่นเด้อ ได้ไอชุบไอชุบเล่นเลยเล่นเลย
Thanks.
มันอยู่ทั้งบ้านบ่อย
บอบอมาเรียนมาบ้านสองสันละ
มันขึ้นวัดช่องทางไลน์
อ๋ออยู่ทั้งเพื่อนนะ ดาวนึงดาวนึงเหลือตัวเดียวนะโพดมันโพดเหรอระเบิดไปสัวดาวแล้วมาฆ่าเดี๋ยวมันฮักบูไหลมาเด้อซ้ำแม่ก็ได้ดีในคิวเด้อ
รถพยายาม มันเจ็บมันเจ็บเอามาเลยไอ้ นั่น
ชุบมูมันคือชุบมูละ
รัดมาทางนี้เลย
Killing spree.
เอา
มึงตีเพื่อน
Spree.
มึงตีเพี้ยน
สวย
บอกปอบแมวยากเลย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันได้แซมได้เอ็มหกศูนย์ตัวเนี่ยโอ้ยมันจะเอ็มหกศูนย์มันก็ตึงแล้วแหละเดี๋ยวเว้ยมันก็ เกือบไม่ได้แล้วนะแบบนี้